สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้มีเมนูเด็ดครับ นี่ดูนี่ก่อน นี่ หลู้ครับ หลู้ อาหารทางภาคเหนือนะครับ เย็นๆเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นหลู้หมูนะครับ เครื่องก็จะมีตัวนี้ อันนี้กากหมู อันนี้เป็นไส้เครื่องในทอดนะครับ อันนี้เป็นต้นหอมผักชี อันนี้สั่งเป็นชุดมานะครับ ไม่ได้ เอ่อทำนะฮะ อันนี้ เอ่อกระเทียมเจียวนะครับ หอมแดงเจียวนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เป็นใบมะกรูดกับ เอ่อมี มีกรอบนะครับ มีทอด วิธีการกินก็ไม่ยากนะครับ นี่เอานี้ใส่ลงไปก่อนฮะ เครื่อง เครื่องที่ ร้านเขาเตรียมมาให้เลยนะฮะ เครื่องในทอด ทอดให้กรอบเลยฮะ ตามด้วยหอมแดง แล้วก็ต้นหอมผักชีฮะ ใส่ไปเลยครับ นี่ แล้วก็ที่สำคัญไอ้นี่ หมี่กรอบ แล้วแต่บางคนว่าจะใส่เยอะ ใส่มากใส่น้อยนะฮะ แต่ว่าผม ค่อยๆใส่ทีละนิดเอา เดี๋ยวมันอืด แล้วก็ไอ้นี้อันนึง นี่ กากหมูนะครับ โรยนิดนึง โรยนิดนึง แล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันนะฮะ มันจะแบบเข้าเครื่องมากๆเลยนะครับ มา ลองประเดิม อืม เดี๋ยว ผม ขอตามด้วยข้าวเหนียวปั้นหนึ่งครับ <coughs> ขออภัยคนไม่กินเลือดนะครับ เนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตฮะ กับความชอบนะครับ อุ๊ย ขอโทษทีครับ <laughs> หลุด อื้อหือ ถ้าใครมาภาคเหนือนะครับ <coughs> ขอให้ได้ลองนะครับ เมนูนี้รับรอง เด็ดแน่นอนครับ